มาดูท่อนอินโทรครับ เริ่มต้นด้วยสายสามช่องที่สิบสองครับ ขยับมาช่องที่สิบห้าดัน คลายลงมา จากนั้นถอยมาช่องที่สิบสายสาม สองช่องที่สิบเหมือนกันครับ ดันครึ่งเสียง จากนั้นขยับถอยมาช่องที่แปดสายสามครับ สายสองก็ช่องที่แปด ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสไลด์ไปถึงช่องที่สิบ แปดเจ็ด เอามาดูท่อนโซโล่ กลางนะครับเป็นเสียง clean ก่อน เป็นนี้อยู่ใน key G minor นะครับ สายห้าช่องที่ห้า สายสี่ช่องที่ห้า ลงไปสายสามช่องที่สอง สาม ลงไปสายสองช่องที่สาม ขึ้นมาสายสามช่องที่ห้า ลงไปสายสองช่องที่สาม อีกหนึ่งครั้งทำว่าออกมาสี่ ขึ้นมาสายสามช่องที่ห้า สายสี่ช่องที่ห้า ลงไปสายสองช่องที่สามดีดซ้ำหนึ่งครั้งทำว่า on มาสี่ สไลด์จากช่องที่สี่มาหก ถอยหลังช่องที่สี่ ถอยมาช่องที่สามครับ จุดแรก บอกชุดต่อมาก็เหมือนเดิมครับสายห้าช่องที่ห้า สายสี่ช่องที่ห้า ลงไปสายสามช่องที่สอง สาม สองช่องที่สาม สายสามช่องที่ห้า ลงไปสายสองช่องที่สาม สี่อีกนะอีกหนึ่งครั้งครับออนสี่ สาย สามช่องที่ห้า สายสี่ช่องห้า ไปสายสองช่องที่สาม อีกหนึ่งครั้งครับออนมาสี่ หก อีกซ้ำหนึ่งครั้งหกสไลด์ไปแปด จากนั้น จะมาส่งเข้าท่อนกีตาร์ดิสเสียงแตกสายหนึ่งช่องที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สายสองก็เหมือนเดิมครับบล็อกเดิม ช่องที่สิบ สิบเอ็ด สิบสาม ขยับขึ้นมาสายสามก็จะเป็นช่องที่แปด สิบ สิบสอง สายสี่ก็แปด สิบ สิบสอง มาจบที่สายห้าช่องที่สิบครับ ประมาณนี้ครับ งามดูท่อนโซโล่เสียงแตกครับจะเป็นการเล่นเทคนิคคันโยกครับ สายสามช่องที่สิบสองครับ สิบ สิบสอง ลงไปสายสองช่องที่สิบ สิบเอ็ด สิบสาม แล้วก็มาช่องที่สิบห้า มีการคันโยกอะไรเงี้ย แล้วถอยมาช่องที่สิบสาม สิบเอ็ด สิบสาม จากนั้นชุดต่อมาจะเป็น สายสามช่องที่สิบ ลงไปสายสองช่องที่แปด สิบ สิบเอ็ด อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบสิบสาม ถอยมาช่องที่สิบสามเอ้ยสิบเอ็ดครับ อ่าจากนั้นชุดต่อมาก็จะเป็นสายสามช่องที่แปด สองช่องที่หก แปด หก สายสามช่องที่แปด พอช่องช่องที่แปดตรงเนี้ย มันจะมาดีดสายสามช่องเจ็ดแล้วก็ค่อยกดคันโยกไปก่อนแล้วค่อยคลาย ประมาณนี้ จากนั้นขยับมาช่องที่สิบสิบห้า สิบหก สิบสาม แล้วก็มาช่องที่สิบห้าครับ คันโยกกดลง